ครับสบายดีทุกคนเนาะวันนี้ก็สิมารีวิวอีกแล้วเป็นการ์ดจอเนาะทุกคนเนาะเป็นการ์ดจอสั่งมาจากไทยเนาะส่งกล่องเนาะประมาณนี้เนาะสั่งโดยเคอรี่เราจะมาแกะกล่องเลยเนาะทุกคนเนาะระวังแตก
ทำไปไหน
แกะแกะกันเลยทุกคนมีว่าเนี่ยมีดวงเบลิ่มเลยเบิ่งนะทุกคนเนาะว่าข้างในมันสิมีหยังมาเบิ่งกล่องนะทุกคนเนาะนี่ข้างในมีแต่กระดาษเขาห่อมาโคตรดีเลยเนาะร้านที่เราสั่งมาเนาะห่อมาให้โคตรดีเลยใส่โฟมใส่นี่มาเนาะกันกระแทกกันเอียงมาแล้วก็แพ็คด้วยโฟมอีกบาทหนึ่งมาแกะอีกเนาะข้างในมันอยู่ในนี้แกะแม่งเลยว้าวใหม่ๆทุกคนห้างเขาจะแพ็คให้โคตรดีเลยแพ็คโฟมให้อย่างดีอ๋อใหม่ๆเยี่ยมอ่ะการเบิ่มเทิม เป็น เอ็ม เอส ไอ เนาะ ยี่ห้อ เอ็ม เอส ไอ ทุกคน เป็นค่ายมังกรแดง การ์ดจอรุ่นนี้นะทุกคนเนาะโอ้ใหม่เอี่ยมมาทุกคน สุดจริงเลย ใหม่เอี่ยมเลยเราจะมารีวิวกันเนาะว่า มันจะเปิดติดบ่ทุกคน เดี๋ยวเรา เอามาประกอบคอมเลยเนาะใหม่ โคตรหนักเลย ใหม่ใหม่กิบมังกรแดงทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนรีวิวนะทุกคนเนาะ มาทุกคน หลังจากที่เรา แกะกล่องมาแล้วเนาะเราก็ต่อ ต่อไฟนะทุกคนเนาะ ต่อไฟเข้าการ์ดอีหยังเรียบร้อย แล้วก็ เราก็มาเปิดโปรแกรมขุดเนาะเปิดโปรแกรมขุดรันขึ้นมาเนาะมันก็ได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เป็นการ์ด เอ็ม เอส ไอ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เนาะหกกิก ตัวนี้แฮงขุดจะอยู่ที่สาวเนาะทุกคนเนาะ ความร้อนจะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ห้าสิบองศาเนาะกินไฟเก้า เก้าสิบเอ็ดวัตต์เนาะทุกคนเนาะตัวนี้เราจะเป็นค่าเดิมเลยเราจะไม่ได้ overclock เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิมา overclock กันเนาะว่ามันจะได้เท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะตัวนี้เรา ถ่าย เราไม่ได้อัดหน้าจอ มาถ่ายเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้เราจะมา overclock ให้เบิ่งเนาะว่าเป็นตัว ตัวนี้เนาะถ้าเราลากขึ้นมาประมาณเจ็ดร้อยมันจะได้เท่าไหร่ มาตัวนี้เป็น overclock หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เราลากขึ้นมานี่นะทุกคนเนาะเจ็ดร้อยสี่สิบห้านะทุกคนเนาะ เราจะบ่ได้บ่มีโปรแกรมอัดหน้าจอเนาะเราหักลง Windows ใหม่เมื่อกี้นี้เนาะ เบิ่งแฮงขุดว่ามันจะพุ่งขึ้นมาเท่าไหร่เนาะเมื่อกี้มันอยู่ที่สิบแปด มันขึ้นมาสิบเอ็ดเนาะขึ้นมาสิบเอ็ดกินไฟร้อยวัตต์ ขึ้นมาสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดสี่สิบ เมื่อกี้อยู่ที่ซาวสิบหก ขึ้นมาสิบเอ็ดเนาะมันกำลังค่อยๆขึ้นมาอีกเนาะแต่กินไฟนี่เพิ่มขึ้น ตอนนี้มันมันบอกว่าขุดเจอแล้วตอนนี้นะ ได้แฮงขุดอยู่สี่สิบหก ได้สามสองเนาะโอ้ ตัวนี้มันจะได้อยู่สามสอง ถือว่าโอเคเลยทุกคนแต่มันจะกินไฟอยู่ร้อยวัตต์เนาะ จะได้อยู่สี่สิบเจ็ดว่ะทุกคนแฮงขุด เอาสิมาลอง overclock ตัวนี้อีกเนาะเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะ ถ้าเราลากขึ้นมา สี่สิบเจ็ด มันจะได้เท่าไหร่ เออ สี่สิบห้า เนาะ กด มันจะอยู่ค่ามันจะอยู่ ยี่สิบสี่ เนาะ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งห้า เนาะ มาเบิ่งว่าเรามันจะขึ้นมาเท่าไหร่เนาะ เรา overclock ขึ้นมา ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ตัวนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้ปรับรถไฟเนาะเราเอฟกินไฟร้อยพัดลมนี่เราอยู่ประมาณเก้าสิบ อันนี้เราจะไม่ได้ overclock รถไฟเนาะ หลังจากนั้นเราจะมา overclock รถไฟอีกบัตรหนึ่ง หนึ่งศูนย์หกศูนย์จะแซง <laughs> สิแซงกัน หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แล้ววะ มันบ่ขึ้นเนาะทุกคนเนาะหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์บ่ขึ้นว่ะอยู่สี่สิบห้าคือเก่าว่ะทุกคน เราสิมาปรับรถไฟตัวประมาณเก้าสิบห้าเนาะหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์มันจะได้เท่าไหร่ปรับลงเก้าสิบห้าทุกคนเนาะเมื่อกี้เนาะ เก้าสิบห้าเมื่อกี้เราเพิ่มเป็นร้อย หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์นี่มันจะได้อยู่ยี่สิบสี่นะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่า overclock จั่งใดเนาะจึงมันสิได้แฮงเท่านี้เนาะ ผู้ใดฮู้ก็แนะนำได้นะทุกคนเด้อคอมเมนต์มาแนะนำได้เนาะว่าวิธี overclock Zotac GTX หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะได้ความแฮงเท่าใดเนาะคอมเมนต์ฝากไว้ให้เด้อทุกคนเด้อว่า overclock จั่งใดเนาะ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍນະທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍຊິມາມີແຕ່ມາ overclock มารีวิวการ์ดเนาะ ได้การ์ดมาใหม่เนาะ มันจะกินไฟสรุปอยู่ประมาณ มันจะได้แฮงขุดอยู่ยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสามห้า ยี่สิบสี่ ถ้า overclock ดีๆกันก็น่าจะกลายว่ะ ตัวนี้มันจะกินไฟอยู่ประมาณร้อยวัตต์เนาะร้อยวัตต์ คลิปนี้มีแต่ส่ำนี้แหละทุกคนเด้อมีแต่คลิปหน้าก็เพื่ออยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube นี้ด้วยทุกคนเด้อ และกดให้ได้ด้วยทุกคน.